ที่ดินติดถนนสุวรรณศรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับติดกับถนนสุวรรณศรเลยนะครับ ขับเข้ามานะครับเพียงแค่ ห้าสิบ เมตร ก็จะเป็นแปลงที่ดินของเราพื้นที่ทั้งหมด แปด ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับก็แบ่งเป็นแปลงแปลงขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา ที่ดินถูกปรับถมไว้แล้วนะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายด้วยถนนกว้างๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับถนนเส้นนี้นะครับกว้าง แปด เมตรเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ที่เราเห็นด้านหน้า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนสุวรรณศรเลี้ยวจากถนนสุวรรณศรเข้ามาได้เลยนะครับ โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการอยู่สบายนะครับในเฟสสามนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองก็จะเข้าไปด้านในนิดเดียวนะครับนี่นะครับก็จะเป็นถนนเส้นเดียวกันเฟสสามเฟสสองแล้วก็เฟสหนึ่งนะครับอยู่ติดกันนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับก็ขายไปหมดแล้วนะครับก็เฟสสองมีพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่อยู่ว่างว่างอยู่นะครับเดี๋ยวก็เข้ามาดูได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับแปลงนี้นะครับก็อยู่ติดถนนสุวรรณศรแบบนี้เลยอยู่ใกล้ๆกับแยกจปรนะครับขับรถจากแยกจปรมาประมาณ สอง กิโลก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับ ก็แปลงนี้ก็จะมองเห็นเขานะครับเห็นภูเขานะครับถ้าช่วงอากาศดีๆจะเห็นชัดมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาพื้นที่ดูพื้นที่โดยรอบเลยดีกว่า จะได้เห็นบรรยากาศรอบๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนสุวรรณศรนะครับขับรถเข้ามาก็ถึงเลยนะครับ แปลงที่ดินปรับถมไว้เสร็จหมดแล้ว วันนี้เราลงรั้วคาวบอยให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลงให้เสร็จเลยนะครับนี่นะครับ ใครที่เห็นภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ติดกับถนนเส้นใหญ่แบบนี้เลยนี่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้แปดไร่ครับ ก็เป็น ถนนด้านในนะครับ ก็ส่วนใหญ่พื้นที่เราก็จะแบ่งเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางวาถึง สองร้อย ตารางวานะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสดได้นะครับ ผ่อนได้นะครับ แวะเข้ามาดูที่นี่เลยนะครับ นี่ด้านข้างตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็บรรยากาศท้องนาสีเขียวนะครับกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นปรับถ่ายไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้พอเข้าหน้าฝนที่นี่ก็จะสวยมากๆนะครับ ดินปรับถมไม่เสร็จหมดแล้วครับ วันนี้เราลงรั้วคาวบอยให้ เป็นที่ดินสำเร็จรูปแล้วนะครับ ก็พร้อมสร้างบ้านได้เลย ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ขนาดสักร้อยถึงร้อยห้าสิบตารางวานะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านสร้างบ้านได้เลยนะครับ พร้อมใช้แบบนี้เข้าแบงค์ได้นะครับ สดได้ผ่อนได้นะครับ โทรมาหาเอกด่วนได้เลยนะครับ แวะเข้ามาดูพื้นที่กันได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นถนนกว้างๆแบบนี้เลย ด้านหลังก็เป็นพื้นที่สวนนะครับของชาวบ้านนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็มีรั้วแปลงนี้นะครับก็ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรครับ แล้วก็ลึกไป ยี่สิบสอง เมตร ครับ นี่เป็นพื้นที่กว้างๆแบบนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านเผื่อมาพักผ่อน ที่นครนายกนะครับใครอยากทำพูลวิลล่าพื้นที่ขนาดร้อยวานี่ทำได้สบายๆเลยนะครับนี่นะครับเป็นแปลงพื้นที่ที่พร้อมใช้จริงๆนะครับอยู่ติดถนนเห็นไหมครับรถวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่เปลี่ยวนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วก็ถนนกว้างๆแบบนี้แวะมาดูนะครับที่จปรนะครับอยู่ใกล้ๆสี่แยกจปรนะครับโครงการอยู่สบายหนึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วก็เฟสสามนะครับเป็นนี้เป็นเฟสสามพื้นที่ขนาดร้อยวาอย่าลืมนะครับวิโทรเข้ามาด่วนนะครับศูนย์ แปด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่ดินสดได้ผ่อนได้ทุกเงื่อนไขโทรมาคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ